ใกล้ๆ เห็นไหม สวัสดีเพื่อนนะคะ วันนี้เรามาที่เดิมอีกแล้วค่ะ ชิลมากนะจ๊ะ เราไลฟ์กันนิดหน่อยก่อนกลับบ้านดีกว่าเนาะ แม่เขาเดินไปก่อนเลย เดี๋ยวน้องตวยไป น้องไลฟ์แป๊บหนึ่ง เดินไปเลย หรือว่าพี่หนิงขับรถมารับตีต๋ามใจ๋ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่เดอะโสดนะคะ เชียงใหม่ เห็นวิวข้างหลังอ้อนไหม สวยมากเลยเนาะ เดี๋ยวอ้อนหันกล้องให้ดูข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านกาแฟเขานะคะเพื่อนๆ มันแบบว่าชิลมากค่ะเพื่อนๆ ชิลมาก ร่มรื่นมาก เขียวมาก เย็นมากนะคะ ไม่ร้อนเลย ว้าว สวยเนาะ สวยมากเลยค่ะ เรามาดูกันละเอียดละเอียดเลยเนาะ วันนี้ว่ามีต้นไม้ใบหญ้าอะไรมั่งเนาะ ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะเพื่อนๆ มันสดชื่นมาก ขนาดว่าอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เนาะ ก็ยังแบบว่าร่มรื่นขนาดนี้นะคะ มีต้นเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นต้นโพธิ์ค่ะเพื่อนๆ ต้นโพธิ์นะคะ ต้นใหญ่เลยนะจ๊ะ ก็มีศาลาไหว้พระด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ช่องมาดามอ้อนแอ้นสวีเดนนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้เรากลับมาเที่ยวเชียงใหม่บ้านเฮาเจ้านะคะ ตอนนี้อ้อนอยู่ที่ร้านคาเฟ่เดอะโสดนะคะ ที่อยู่ใจกลางเชียงใหม่เลยค่ะเพื่อนๆ ใครว่างก็แวะมาจิบกาแฟร้านนี้ได้นะคะ มันจะชิลมาก สวยมากนะคะ ร่มรื่นมากค่ะเพื่อนๆ ดูต้นไม้ใบหญ้าเล็กๆ น้อยๆ กันไปนะคะ เดี๋ยวอ้อนก็จะ คือจุดประสงค์หลักนะคะ เขามีคุณหมอฟันที่มือนิ่มมากนะคะ อยู่ที่ตรงกันข้ามร้านกาแฟนี้นะคะเพื่อนๆ ก็อ้อนจะมาใช้บริการเขาบ่อยๆ เลยนะคะ แล้วก็รู้กันอยู่นะคะว่าเมืองนอกค่าทำฟันมันแพงมากนะคะ ถ้าเกิดมาดามคนไหนนะคะ กลับมาจากเมืองนอกนะคะ มาเมืองไทยแล้วก็ต้องมารีบทำฟันกันนะคะ ฟันไหนผุ หรือว่ามีโอกาสที่จะต้องซ่อมแซมก็รีบๆทำนะคะ เพราะว่าถ้ากลับไปเมืองนอกแล้วนะคะ จะแพงมาก คือมันก็ไม่ได้แพงมากก็แพงอยู่อ๋อ เพราะว่าอย่างอื่นเราไม่ค่อยได้เสียตังค์แต่ว่าเรื่องค่าทำฟันเราได้เสียเต็มๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นอะไรที่หงุดหงิดใจเรามากนะคะ แล้วก็ เวลาเราคูณมาเป็นเงินบาทแล้วนะคะ ก็จะแบบรู้สึกไม่อยากจ่ายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่นะคะ มาแวะหาหมอฟันดีๆนะคะแล้วบอกเขาว่าช่วยเช็คสุขภาพฟันให้ด้วยนะคะ เผื่อถ้ากลับไปเมืองนอกก็จะได้ไม่ต้องเจ็บฟันนะคะ ไปหาหมอฟันแพงมาก ขอเตือนไว้ก่อนเด้อนะคะ น้องอันนี่มาแล้วนะคะ ไปถ่ายเลยจ้ะลูก ยายไปถ่ายเลย นะคะ น้องอันนี่ก็ ชอบมาร้านนี้มากนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ธรรมชาติธรรมชาตินะจ๊ะ นะคะสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะคะ พบกับมาดามอ้อนแอ้นสวีเดนนะจ๊ะ ขอเข้ากล้องนิดหน่อยนะคะ บรรยากาศดีชอบมากมาเมื่อไหร่ก็จะต้องมา แวะที่นี่นะคะ ยิ่งมาหาหมอฟันคนนี้แล้วก็จะ ต้องมาแวะจิบกาแฟที่ร้านนี้กันเลยนะคะ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ ชาร์จแบตนะคะ ชาร์จแบตให้กับตัวเองนะคะโอ้ยดูน้องอันนี้สินึกว่านางแบบสวยๆสาวน้อยที่ไหนนะคะ ทักทายแม่อ้อนได้นะจ๊ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนเกินไปนะคะรู้งี้ไปสวนสัตว์ดีกว่าเนอะวันเนี้ย เออพรุ่งนี้ถ้ามันร้อนๆนี่ตัวใครตัวมันนะคะ อากาศดีสดชื่นแบบนี้นะคะ ไม่อยากไปไหนเลย อยากนั่งแช่ตรงนี้แหละ <laughs> อยากนั่งแช่ตรงนี้แหละนะจ๊ะ กาแฟก็อร่อยอ่ะเพื่อนๆ สุดยอดนะคะ โอเคนะ จะมีใครมาทักแม่อ้อนไหมเอ่ยนะคะ นั่งทำหน้าอ้วนๆอยู่ตรงนี้ <laughs> อ้อนอ้วนขึ้นนะคะ ปกติก็อ้วนอยู่แล้วนะ ก็กลับมาเมืองไทยก็กินค่ะกินกระหน่ำแล้วก็อ้วนขึ้นอีก <laughs> จะอ้วนไปไหนนะเธอนะคะ ทักทายกันได้ด้วยจ้านะคะ Hi everybody, now I'm in Chiangmai, Thailand, and this is a coffee shop that I think is very very beautiful.
In my opinion, is the most beautiful in the center of Chiang Mai. And there are many people come here and sit and drink a coffee here. It's very cool place. ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆ ก็ speak English a little bit นะคะ สวยเนาะ สวยแล้วก็น่านั่ง น่าจิบกาแฟอย่างที่บอกนะคะ มีห้องแอร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ยังร้อนอยู่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าใครร้อนมากๆก็ไปนั่งในโซนห้องแอร์เขาได้นะจ๊ะ โอเคนะ คลิปนี้ไม่มีใครเม้าท์มอยอะไรกับเราใช่ไหม เราจะวางแล้วดีไหมฮะ เดี๋ยวเดินไปโซนไหว้พระกันนิดหน่อยดีกว่าเนาะ นี่มีห้องแอร์ให้นั่งด้วยนะคะ นี่มาใกล้ๆน้ำตกกันเลย มาใกล้ๆน้ำตกกันเลย ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดด้วยเพื่อนๆ วิวก็สวยนะคะ วันนั้นเห็นมีเด็กผู้ชายมานั่งดีดกีตาร์นะคะ อาจจะ TikTok หรือ YouTube หรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ บรรยากาศมันน่านั่งมากนะคะเพื่อนๆ ถัดมาก็จะเป็นโซน โอ้ ดูสิ ไม่ไปไหนเลยสองคนนี้นะคะ <laughs>
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายเลยนะคะ ตรงนี้เป็นโซนหอพระเจ้าหนองแวดนะคะ อยู่ข้างๆน้ำตกนี่เองนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ร้านกาแฟจะอยู่ข้างในส่วนของโรงเรียนโสตวิทยานะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะด้วยนะคะ ก็บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ เชื่อไหมเป็นคนเชียงใหม่ไม่ค่อยได้มาที่นี่เลยนะคะ หลังจากได้มาก็ติดใจ แล้วก็มาเรื่อยๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เด็กที่ขายกาแฟในร้านก็น่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาในโรงเรียนนี้ด้วยนะคะ โรงเรียนโสตนะคะ โรงเรียนโสตที่ไม่ใช่แปลว่าเป็นคนโสดนะเพื่อนๆ เป็นน้องเขามีปัญหาทางการได้ยินนะคะ เขาได้ยินไม่ค่อยชัด เขาก็เลยเรียนโรงเรียนโสตนะคะเพื่อนๆ โสตวิทยา โอเคนะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีใครทักทออะไรกัน ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อนจะวางแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปไหว้พระแป๊บหนึ่งนะคะ น้องนี่ เรามาดูโซนใกล้ๆ น้ำตกนิดนึง น้องนี่สวัสดีเพื่อนๆ กันเร็ว
สวัสดีค่ะ ระวังตกนะ
สวัสดีค่ะ แล้วค่อยเจอกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย Hej då.